ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องอย่ารังแกผู้ด้อยกว่าโดยพระพรหมมังคลาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานคร
ขอความเจริญ ในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านทั้งหลาย คงได้สดับข่าวเรื่องที่ยุโรป ยื่นคำขาดต่อประเทศไทย เรื่องการใช้แรงงานเถื่อน ให้ประเทศของเรา แก้ไขการใช้แรงงาน แบบค้ามนุษย์ภายใน6 เดือน ซึ่งเป็นภาระหนักของรัฐบาลปัจจุบัน เพราะการใช้แรงงาน แบบค้ามนุษย์ เป็นที่รังเกียจ ของในตัวสินค้า ประมง หรือแม้แต่สินค้าอื่นๆก็เช่นเดียวกัน แต่เป็นปัญหาเรื้อรัง ที่สืบเนื่องมาแต่เดิม คนใช้แรงงานเถื่อน กดค่าแรงก็เพราะอยากรวย บางรายก็กด โกงค่าแรงบางราย ก็ทรมานผู้ใช้แรงงาน บางรายก็ฆ่าทิ้ง เพราะความอยากรวย จึงประกอบธุรกิจ ในลักษณะการค้ามนุษย์ ซึ่งเงินทองที่ได้มา ก็ไม่ได้สร้างความสุข ให้แก่ชีวิตของตนและครอบครัว ซ้ำยังเป็นเวรกรรม ตกทอด มรดกกรรมบาป ไปถึงครอบครัวบุตรหลาน ให้ประสบวิบัติกรรม ทั้งทางด้านกฎหมาย และกฎแห่งกรรม เรื่องการใช้แรงงานแบบค้ามนุษย์นี้ ก็คงต้องเลิกประพฤติกรรมประกอบการด้วยตัวของเจ้าของธุรกิจ และก็คงต้องให้กำลังใจแก่รัฐบาล ให้มีสติปัญญา มีลู่ทางให้ประสบความสำเร็จ ในการแก้ไขปัญหาของชาติ ทันการยื่นข้อแม้ภายใน6 เดือน คงต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายช่วยกันแก้ไข ไม่เช่นนั้นรายได้ของชาติก็จะลดลง อันเป็นเหตุนำมาซึ่งความเดือดร้อนของคนเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังต้องเป็นหูเป็นตาให้ทางการ ได้จัดการ ผู้ประพฤติผิด ทั้งนี้ เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมคือประโยชน์ของคนทั้งชาติ และภาพลักษณ์ของประเทศไทยเรา เรื่องที่สอง คือการค้าแรงงานทาส แบบค้ามนุษย์ ด้วยการบังคับให้เด็ก หรือผู้ทุพพลภาพ ประกอบอาชีพขอทาน มีการขนแรงงานทาสต่างประเทศ เข้ามาขอทาน หาผลประโยชน์แก่ตน ใช้แรงงานของผู้พิการ และทุพพลภาพ ประกอบอาชีพขอทาน เกลื่อนเมือง ถ้าสำรวจทุกประเทศทั่วโลก เมืองไทยเรา มีขอทานแบบค้ามนุษย์มากที่สุด เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ค้าแรงงานมนุษย์ ย่อมมีผู้มีอิทธิพล อดีตข้าราชการผู้อยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น ผู้ประกอบธุรกิจเหล่านี้ ก็หาความสุขในชีวิตไม่ได้ บางคนถึงขนาดทรมาน ทำคนให้พิการ ขโมยเด็กไปทำให้พิการ ใจของพวกเขาเหล่านี้ชั่วโฉดโหดเกินมนุษย์ ที่ทำปาณาติบาตด้วยการฆ่าสัตว์ เพราะเขากล้าทำต่อมนุษย์ด้วยกัน รัฐบาลก็ปราบยาก เพราะข้าราชการ ไม่กล้าหือ ต่อผู้มีอิทธิพล ทั้งเป็นผู้มีส่วนร่วมด้วย เรื่องนี้ ผู้ที่ ทำธุระการค้ามนุษย์จะต้องสำนึกด้วยตนเอง แล้วเลิกประกอบอาชีพ ชั่วหยาบบาปหนา ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐบาลต้องเอาจริง ทั้งกฎหมายต้องเพิ่มบทลงโทษ ให้มีโทษหนัก จะได้เข็ดหลาบ หลาบจำ มิฉะนั้น ภาพลักษณ์ของประเทศชาติ เรา ก็จะเสียหาย เป็นที่รังเกียจของสังคมโลก ถือว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนา เรื่องที่สาม คือเรื่องของผู้ทรงอิทธิพล ที่กดขี่ข่มเหงเอาผลประโยชน์ จากผู้ด้อยฝ่า เช่นการออกเงินกู้ การกดขี่ ยึดที่อยู่ทำมาหากิน ของผู้ยากจนและด้อยฝ่า ซึ่งประเทศของเรามีอยู่มาก ในเกือบทุกสาขาอาชีพ แม้แต่คิวรถใหญ่ รถมอเตอร์ไซค์ ก็ยังมีผู้มีอิทธิพล ข้าราชการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง หาผลประโยชน์ จากการค้าแรงงานทาส คือการค้ามนุษย์ เรื่องที่สี่ คือการค้าประเวณี ทั้งภายในชาติของเรา และค้าข้ามชาติ โดยอาศัยร่างกายสังขารของผู้หญิงซึ่งเป็นเพศแม่ และเป็นเพศเดียว กับลูกหลานเขา มีการบังคับ ข่มขืนข่มเหง เรียกหาผลประโยชน์ ทรมานฆ่าทิ้ง โดยเห็นชีวิตผู้หญิงไร้ค่า ทั้งที่ตัวเองก็มีแม่ มีเมียมีลูกสาว เงินทองที่ได้มาก็หาความสุข ในทางผิดศีลธรรม และเป็นโทษภัยแก่ตน และพ่อแม่ลูกเมีย เมื่อรู้อย่างนี้ ก็จงกลับใจกลับตัวเสีย ออกจากวัฏจักรบาป ทางการต้องปราบให้เด็ดขาด ท่านทั้งหลาย การที่ดำรงชีวิตของตน ด้วยการข่มเหง กดขี่ผู้อื่น ไม่ใช่ความสุขความเจริญในชีวิตที่แท้จริง เป็นเพียงความสุขจอมปลอม ที่ตัวผู้ทำนั้น สมมุติขึ้นเอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือศาสดาทุกศาสนาไม่สรรเสริญ ทั้งยังตำหนิการดำรงชีวิตอยู่ แบบกดขี่ข่มเหง ในชมพูทวีป ย้อนรอยถอยหลังจากนี้ไปกว่า 2,500 58 ปี มีการกดขี่ข่มเหง โดยระบบชนชั้น คือระบบกษัตริย์ พราหมณ์ พ่อค้า กรรมกร และคนจัณฑาล ก่อให้เกิดความทุกข์ ในมนุษย์ผู้ด้อยฝ่า นำมาซึ่งการเสวยสุขของผู้มีอาวุธ มีอำนาจ สิทธิการปกครองแบบวรรณะในชมพูทวีป นับวันแต่จะทำให้เกิดปัญหา นำมาซึ่งความวิบัติ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะนั้นเป็นเทพบุตรชื่อว่า สันดุสิตาเทพบุตร อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเทวโลก จึงรับคำเชื้อเชิญของเทวดาและพรหม เพื่อจุติเป็นมนุษย์ เกิดมาทำหน้าที่ ทำลายการปกครองแบบชนชั้นที่กดขี่ แล้วพระพุทธองค์ ก็ทำสำเร็จ พระมหากษัตริย์ ของประเทศเรา ก็ปกครองตามพระพุทธองค์ จนเรารู้กันว่า พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ทรงใช้หลักการ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นการเลิกทาส เปิดให้มีการแข่งขัน โดยเริ่มจากการศึกษาทั่วประเทศ จัดการสาธารณูปโภคให้ใช้ร่วมกัน พระองค์เป็นกษัตริย์ ก็เสด็จไปร่วมสุขร่วมทุกข์ อยู่ได้เสวยได้แบบราษฎร ประเทศของเรา จึงเป็นต้นแบบประเทศหนึ่ง ที่เลิกการกดขี่ข่มเหงและการค้ามนุษย์ แต่แทนที่คนยุคนี้จะศึกษานำเอาสิ่งที่พระองค์ ทรงทำเป็นแบบอย่าง กับทำตรงกันข้ามกับที่พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราช ทรงวางรากฐานไว้ ด้วยเพราะพระองค์ทรงเลิกระบบกดขี่ข่มเหง และทรงสงเคราะห์ราษฎร จึงได้รับถวายสมัญญาว่า สมเด็จพระปิยมหาราช คือมหาราชผู้เป็นที่รัก นี่ก็เป็นเรื่องที่คนยุคนี้ต้องสร้างมโนธรรมสำนึกว่า ระหว่าง ผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลในทางผิด กับผู้ เป็นที่รักใครเป็นผู้ชนะ และเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ครองใจอย่างแท้จริง ท่านทั้งหลาย ไม่มีใครยอมรับนับถือผู้อื่นที่ข่มเหงตน ไม่ว่าจะข่มเหงด้วยคำพูด กำลัง ฐานะ อำนาจ อาวุธ มีแต่จะสร้างความน้อยเนื้อต่ำใจ อาฆาต หาทางคอยสนองแก้แค้น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว สังคม หรือระดับชาติที่มีการกดขี่กัน ลองคิดถึงความเป็นจริงว่า ถ้าท่านถูกกดขี่ข่มเหงด้วยคำพูด กำลัง ฐานะ อาวุธ ท่านก็จะมีความรักในบุคคลนั้นหรือไม่ เขากับเรา เรากับเขา ไม่ต่างกัน นอกจากไม่รักแล้ว ยังหาวิธีการแก้แค้น แม้แต่จะต้องตายไปด้วยกัน พวกเราลองนึกถึงต่อไปว่า ประเทศมหาอำนาจที่ร่าเมืองขึ้นยึดครองประเทศอื่น ประเทศเหล่านั้นเคยได้รับความรักภักดี จากประเทศที่ถูกยึดครองบ้างหรือไม่ คำตอบคือไม่ได้รับความรักภักดี ทั้งยังรอโอกาสล้างแค้น การกดขี่ข่มเหงดังกล่าวมาข้างต้น จึงเป็นอันตรายต่อผู้กดขี่ผู้อื่น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนการอยู่ร่วมของสัตว์โลกว่า ต้องอยู่ด้วยความเมตตาต่อกันและกัน ต้องไม่เบียดเบียนกัน ไม่ผูกเวรซึ่งกันและกัน คราเมื่อผู้ใดประสบทุกข์ ก็ภาวนาและช่วยเหลือให้พ้นทุกข์ และช่วยเหลือจนประสบสุขได้ เหตุเพราะการเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าคนต่อสัตว์ สัตว์ต่อคน คนต่อคน คนต่อผี ผีต่อคน เทวดาต่อเทวดา คนกับเทวดา เทวดากับคน ผู้เบียดเบียนย่อมเป็นที่เกลียดชัง ผู้ถูกเบียดเบียนย่อมหาทางล้างแค้น บุใดเบียดเบียนผู้อื่น ผู้นั้นคือผู้นำภัย คือความหายนะมาสู่ตนและคนที่เกี่ยวข้อง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนโดยเล่าอดีตชาติของพระองค์ผู้เจริญเมตตา และพระเทวทัตผู้กดขี่ข่มเหงผู้อื่น ดังนี้ว่า ในกาลอันล่วงลับแล้วช้านาน ครั้นพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นพญาคชสาร มีร่างกายสูงใหญ่งาม มีบริวารมากอยู่ในป่าหิมพานต์ ครั้งนั้นมีนางนกไส้ตัวหนึ่ง ทำรังตกฟองไว้ใกล้ทางเป็นที่สัญจร ไปมาแห่งฝูงช้าง ครั้นฟองแก่ก็แตกออกเป็นตัวอ่อน ยังไม่มีขน เมื่อพระโพธิสัตว์พาบริวารไปถึงที่นั่น นางนก กลัวว่าพญาช้างจะเหยียบลูกนกตาย จึงไปคอยอยู่ข้างหน้า พอพญาช้างนำฝูงมาถึงที่นั่น นางนกก็ยกปีกทั้งสองประคองขึ้น แล้วกล่าววิงวอน ขอความกรุณา เพื่อให้พญาช้างช่วยปกป้อง ป้องกันรักษาบุตรของตน ด้วยถ้อยคำเป็นคาถาความว่า ข้าพเจ้า ขอไหว้ท่านพญาคชสาร ผู้เป็นเจ้าแห่งฝูง สูงด้วยอิสริยภาพดรุณ โปรดลูกนกอ่อนของข้าพเจ้า ยังยาวนัก เพราะยังไม่มี โรมปัก ที่จะโผบินไปได้ตามปรารถนา ผิว่าโลดแล่นอยู่ในมรรคาที่สัญจร เมื่อท่านพญาคชสาร นำฝูงบริวารมาถึงที่นี่ ดรุณปักษีคงหลบหลีกไม่พ้น ขอท่านได้ให้ทานชีวิตแก่บุตรข้าพเจ้า อย่าได้เหยียบด้วยเท้าให้ตาย และโปรดห้ามบริวาร อย่าให้บีทาด้วย พระโพธิสัตว์ก็มีความกรุณา รับรักษาลูกนกว่า จะให้พ้นอันตรายอันจะเกิดแก่ตนและบริวาร เมื่อวันหลัง พระโพธิสัตว์นำฝูงบริวารไปทางนั้น ลูกนกก็ออกมาเล่นกลางทาง พระโพธิสัตว์ก็ยืนค่อม กันให้หมู่ช้างหลีกไปโดยสองข้าง ป้องกันไว้ไม่ให้ฝูงช้างทำอันตรายได้ เมื่อฝูงช้างไปหมดแล้วพระโพธิสัตว์จึงบอกแก่นางนกว่า เราได้ช่วยรักษาบุตรของท่านให้พ้นอันตรายแล้ว แต่ท่านต้องคอยระวังบุตรของท่านต่อไป เพราะยังจะมีช้างดื้อใหญ่อีกตัวหนึ่ง นิสัยเกเร ถืออำนาจจะผ่านมาทางนี้ ถ้ามาท่านจงไปอ้อนวอนเขาให้มาก พระโพธิสัตว์บอกเหตุ แก่นางนกดังนั้นแล้วก็หลีกไป ครั้นต่อมาไม่ช้าช้างดื้อตัวสำคัญตัวนั้น ก็เที่ยวมาถึงที่นั่น นางนกก็ลงไปยกปีกทั้งสองประคองขึ้นไหว้ อ้อนวอนขอความกรุณายิ่งฝ่าอ้อนวอนพระโพธิสัตว์ ช้างดื้อตัวสาหัส ก็ไม่เอื้อเฟื้อต่อคำอ้อนวอน เพราะปราศจากจิตกรุณา ก็เดินไปตามใจโอหัง เหยียบลูกนก นกนั้นตายทั้งหมดต่อหน้าต่อตานางนกไส้ผู้เป็นแม่ นางนกจึงผูกอาฆาตคิดจะแก้แค้นให้จงได้ ครั้นต่อไปอีก 2-3 วัน นางนกจึงไปประจบคบกับอีกาเล่าความทุกข์ให้ฟัง ครั้นอีกาเห็นนางนกมีความอุตสาหะ และความดีที่อุปการะแก่ตน จึงไต่ถามว่า ท่านมีความประสงค์จะพึ่งเราด้วยธุระอย่างไรบ้าง ก็จงบอกแก่เราเถิด นางนกจึงบอกความประสงค์ว่า ขอให้ท่านช่วยจิกดวงตาช้างโทนที่เที่ยวอยู่ ตัวเดียว ให้แตกทำลายจงได้ อีกาก็รับว่าจะทำตาม ถ้อยคำนางนกจึงไปหาแมลงวันหัวเขียว คบกันจนสนิทคุ้นเคย ครั้นแมลงวันหัวเขียวไต่ถามถึงธุระที่ตนควรจะช่วยทำได้ นางนกก็บอกว่า ให้ช่วยหยอดไข่ ขังในจักษุช้าง ที่เที่ยวอยู่ตัวเดียวไม่เข้าฝูง เมื่อแมลงวันรับธุระว่าจะช่วยทำให้สำเร็จได้แล้ว นางนกจึงไปทำไมตรีคบกับกบตัวหนึ่ง จนเป็นมิตรสนิทสนมกัน ครั้นกบถามถึงกิจธุระที่ตนพอจะช่วยทำได้ ว่ามีอยู่บ้างหรือไม่ นางนกจึงบอกว่า เราประสงค์จะให้ท่านขึ้นไปร้องบนภูเขา ถ้าเห็นช้างขึ้นไปบนภูเขาแล้ว จงกลับลงมาร้องอยู่ที่ใกล้ๆเหว กบก็รับว่า จะช่วยทำธุระให้ตามประสงค์ แต่นั้นไปกาก็พยายามตามจิก ตาช้างจนเป็นแผล แมลงวันก็เกาะกินแผลและหยอดไข่ขังไว้ ช้างได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส ทั้งเกิดกระหายน้ำเป็นกำลัง ก็เที่ยวเซซังไปหาบ่อน้ำ กบเห็นช้างเที่ยวเดินอยู่ตามเชิงเขา จึงกระโดดขึ้นไป ข้างบนร้องเสียงดังว่า ช้างได้ยินเสียงกบ ร้องก็สำคัญว่า มีบ่อน้ำอยู่ข้างบน ก็อุตสาหะเพียรขึ้นไป กบเห็นช้างขึ้นไปข้างบนแล้ว ก็กระโดดลงมาข้างล่างแล้วส่งเสียงดัง ช้างได้ยินสำคัญว่าบ่อน้ำมีอยู่ที่นั่น ก็ผันหน้าตรงทิศข้างล่างขยับเดินลงมา ไม่สู้ช้าก็พาดพันพัดตกลงไปในเหวลึก ถึงซึ่งความตาย นางนกเห็นช้างตายแล้วก็ดีใจ บินลงไป เดินไปมาอยู่บนตัวช้าง แสดงความเย้ย เล่นแล้วก็กลับไป สู่ที่อยู่แห่งตน ท่านผู้ฟังทุกท่าน อาตมาภาพ นำเสนอความคิดเรื่องนี้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ ของคนทุกระดับ ที่มีพฤติกรรมในการข่มเหงผู้อื่นด้วยคำพูด การกระทำ กำลัง พวกฝูง ฐานะ อำนาจอาวุธ จงเห็นความวิบัติจากการข่มเหงรอหน้าท่านอยู่ อย่านึกว่าผู้อื่นเขาด้อยฝ่าเรา เราเป็นผู้เหนือเขา เราต้อง ชนะเสมอ ถ้าคิดอย่างนี้ ชะตากรรมของท่านก็จะเหมือนช้างเกเร ต้องวิบัติ แก่ชีวิต ด้วยเร่ห์ กลการแก้แค้นของนางนกไส้ ซึ่งเป็นสัตว์ตัวเล็กนิดเดียว ขอท่านผู้ฟังทุกท่าน จงยั้งคิด มีสติปัญญา เลิกพฤติกรรมการข่มเหงอันเป็นเรื่องทำลายตน คนในครอบครัว คนที่เกี่ยวข้อง และเป็นการทำลายชาติ ขออำนวยพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องอย่ารังแกผู้ด้อยกว่า โดยพระพรหมมังคลาจารย์ วัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานคร